สวัสดีครับผมมาลอง CD Transport กับ DAC นะครับของ MARK LEVINSON นะฮะCD เป็น37 นะครับผมส่วน DAC เป็น 36 นะครับผมนี่นะสวยเลยตอนนี้ลองเป็นแผ่น write นะครับแผ่น write แผ่นแท้อ่านหมดทุกแผ่นนะครับนี่นะครับช่อง Input 5 ก็คือต่อ Digital Out มาเข้า In ตัว DAC นะครับผมถอดรหัส 44K ครับส่วนถ้าช่อง 6 นี่ผมต่อตัว CD ข้างบนไว้นะครับเป็น Optical นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ถ้าเป็นดิจิตอล5เป็น coax นะครับ coax นี่ครับก็จะถอดรหัสให้เลยทันที นี่นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับลำโพงที่ใช้ลองเป็น ACG Music 2 นะฮะส่วน pre กับ Power ที่ใช้นะเป็น MARK LEVINSON เหมือนกันครับ pre ใช้เป็น38S นะฮะแล้วก็ตัว Power ใช้ 332 นะฮะ นี่นะครับครบชุดเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลองเป็นแผ่นแท้นะฮะ ขออนุญาตลองเป็นแผ่นแท้นะครับ นี่ฮะนี่แผ่น write นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ลองแผ่นแท้นะครับ โอเคนะฮะ นี่ฮะอ่านแล้วนะฮะ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สภาพสวยกิฟนะฮะโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมเสียงดีมากๆครับ